สวัสดีครับ ผม demango
demango
ขณะนี้เวลาตีสามกว่าๆใช่ไหม ใช่ใช่ใช่ หลายคนคงจะสงสัยว่า เฮ้ย ตีสามแล้วทำไมไม่นอนวะ ทำอะไรอยู่ จริงๆผมนอนแล้วฮะ จริงๆผมนอนอยู่แล้ว กำลังหลับดีเลย แต่เมื่อประมาณสิบนาทีก่อนหน้าผมจำไม่ได้กี่นาทีก็ขอตีประมาณสิบนาทีก่อนหน้านี้กัน มีเพื่อนโทรมา คือไม่รู้เป็นอะไร คือปกตินะ ก่อน เอ่อ ตอนก่อนนอนนะ ผมจะปิดเสียงมือถือไว้ ไม่ก็ปิดมือถือไปเลย เพราะการแบบคนโทรรบกวน บังเอิญ บังเอิญ บังเอิญสุดๆ วันนี้ลืมปิด แล้วเพื่อนโทรมา นะโทรแบบไม่หยุดเลยนะ คือโทรยาวมาก ไม่วางสายเลย ยาวมาก ไอเราก็ เอ้ย ตอนแรกกะจะไม่รับสายละ แต่ว่ามันยิงยาวมาขนาดเนี้ย มันน่าจะต้องมีอะไรผิดปกติสักอย่างหนึ่งแหละ ไอเราก็รับ พอรับเสร็จปั๊บ มันบอกว่าอะไรรู้ไหม มันบอกว่า เฮ้ย เอ้า ฟงเหรอ กูโทรผิดว่ะ ขอโทษ จะโทรหาเอ มาชวนมาแดกเหล้า ดูดิ แล้วชวนผิดไม่พอนะ ผมกำลังจะบ่นมันกลับเลย กำลังจะตอกกลับมันกลับเลย รู้ไหม เขาไม่ให้โอกาสผมได้บ่นเลย เหมือนรู้ตัวว่าทำผิดอะ ตัดสายทิ้ง อืม ตัดสายทิ้ง ฉลาด ไอเราก็อัดอั้นแล้วแบบอัดอั้นแล้ว ก็เลยกะว่า เอ้ย ช่างมัน นอนต่อดีกว่า แต่บังเอิญบังเอิญ คิดคอนเทนต์ได้พอดีเป๊ะเหมือนกัน คิดคอนเทนต์ได้แบบเหมาะเจาะมากๆเลย เวลาเนี้ยเป๊ะเลย พอคิดได้ปั๊บ ผมก็ลุกขึ้นมาทำเลย อ่า อย่าปล่อยทิ้งไว้ฮะ อย่าปล่อยทิ้งไว้ เดี๋ยวมันจะลื่นปลื้ดออกจากหัวสมอง คุณเคยสงสัยกันไหมครับ คุณเคยสงสัยกันไหมครับว่า คำด่าไทยมันมีกี่คำ <laughs> ขอมอบคลิปนี้ให้แด่คุณเพื่อนนะครับ
ไอ้เหี้ยไอ้สัส
ไอ้จันไร ไอ้นะ
ส้นตีน
ไอ้
เจ็ดครก
ไอ้
เจ็ดเค
ไอ้
หาราก
ไอ้
หาจิต
ไอ้ระยำ ไอ้
เปรต
ไอ้หน้าด้าน
ไอ้บ้า
ไอ้
ติงต้อง
ไอ้สมองถั่ว
คิดได้อย่างคิดได้ยังไงเนี่ย
ฮะฮะ
คิดได้ยังไง
โทรมาตอนดึกตีสามแล้วบอกว่าโทรผิดไม่ฟังคำบ่นจากคนที่ได้รับการโทรมาโดนปลุกมาบ้างเหรอฮะ <sighs> อ้าว กล้องคงติดหน้าผมแล้วมั้ง ไม่ได้เช็คไม่ได้ดูเลย ติดหน้าน่าจะติดนะถ้าไม่ติดก็ ขอโทษแล้วกันนะ แหม รู้สึกโล่งแล้วตอนนี้ <laughs> รู้สึกโล่งไปบ้างนะ และนี่นะฮะก็คือคำด่าใดทั้งหมดที่ผมคิดได้ในตอนนี้ <laughs> ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูด้วยฮะ ถ้าดูดึกก็ขอให้ฝันดีนะฮะไม่มีคนโทรมาก่อกวน ขอให้ฝันแบบจำๆเลยคลิปนี้ก็ขอจบไว้ที่เท่านี้นะฮะอาจจะไวไปหน่อยเพราะคิดปั๊บก็ มาทำปุ๊บเลยนะฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวอารมณ์มันจะขาดหายชะแบบขาดช่วงไปเดี๋ยวมันจะไม่ได้ฟีลนะครับ ไปละฮะฝันดีทุกคนเหล่าผู้ชมมะม่วงของผม บาย โอ้ยเพื่อนเอ้ย